มองอุปสรรคยังไงให้เป็นข้อดีนะคะ บางครั้งก็เราก็อ่านหนังสือนะ แล้วเขาบอกว่าให้มองเป็นข้อดีมันมองยังไงนะคะ วันนี้หมอจะมาแชร์ว่ามันมี สาม ข้อนะ ข้อแรกก็คืออุปสรรคอะค่ะ มันเหมือนกับเราเล่นเกมนะคะ ให้จินตนาการว่าเกมอะมันมีหลายด่านใช่ไหม แล้วเราก็ต้องชนะในตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ จริงๆอุปสรรคมันก็เหมือนด่านนั่นแหละค่ะ ยังไงเราก็ต้องผ่านมันไปได้เนาะ ถ้าผ่านได้เราก็จะเก่งขึ้นนะคะ ผ่านด่านสอง ด่านสาม ด่านสี่ ด่านห้า แล้วก็เราก็จะจบเกมนะคะ ไม่ถึงเราก็ชนะ เห็นไหมคะว่า อ๋อ มองมาในแง่ดีก็สนุกดีเหมือนกันนะ เป็นความท้าทายนะคะ ข้อที่สองก็คือจริงๆอุปสรรคมันเหมือนบันไดนะคะ บันไดขั้นที่หนึ่งใช่ไหมคะ อุปสรรคแบบนี้เราทำสำเร็จก็ขั้นที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ก็คือเหมือนเราเหยียบบันไดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ ประสบความสำเร็จเยอะขึ้น เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองมาในแง่ดีแบบนี้นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะ อุปสรรคอ่ะ มันจะยากใช่ไหมคะ พอยากแล้วยังไงคะ ก็ท้อใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามองในแง่ดีนะ ก็คืองานนี้มันยากใช่ไหม อืม แสดงว่า มีหลายคนทำไม่ได้ งั้นเราจะเป็นคนที่ทำได้ไหม เราเป็น top สิบ หรือ top ห้า ของบริษัทที่สามารถแก้เรื่องนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนสำคัญของบริษัทนะคะ เพราะว่าทักษะในการแก้ปัญหาเนี่ย มันเป็นทักษะที่ยากนะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ คุณจะเป็นคนสำคัญของบริษัท